สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้นำบรรยากาศบ้านนาบ้านนอกเนาะ ต่างจังหวัดมาฝาก อันนี้เป็นทุ่งนา ข้าวกำลังงามเนาะพี่น้องขออนุญาตใช้ภาษาถิ่นนะคะ ขอโทษขออภัยท่านไหนถ้าฟังไม่รู้เรื่องเนาะอันนี้จะเป็นภาษาญ้อนะคะ ญ้อสกลนคร ภาษาญ้อ เบิ่งส่อ พ่อบ้านพ่อบ้านเพิ่นเกี่ยวหญ้าให้งัว เดี๋ยวสม มื้อนี้บ่มีหยังค่ะ เข้ามาทักทายพี่ๆเพื่อนๆบ่ได้ทักทายเหิงแล้วเนาะ โดนเติบ เพราะว่าตอนเย็นก็ไปขายปลาหมึกย่างค่ะ ตอนกลางวันเช้าถึงห้าโมงเย็น ทำงานประจำ หลังจากห้าโมงเย็นฮอด สามสี่ทุ่มกว่าจะได้นอนก็หกทุ่ม ขายปลาหมึกย่างค่ะ ข้าวก็งามงาม เมื่อกี้นี่มีปูนาพร้อม แต่ว่าบูว่าหนีไปหรือยัง ปูนากล้ามใหญ่ๆ น่าจะไปแล้วล่ะ ไม่เห็นแล้ว มีปลา มีปลาตัวเล็กตัวน้อยเยอะมาก วิธีคะนาก็ขาด มื้อนี้ต้องมาอัดคะนา ให้ยาย มีปลาหมอคางดำอยู่บ่เนาะ เผื่อมีปลาหมอคางดำเราซูมดูสิ โอ้ยบ่แมนปลาหมอบ้านนอกอันนี้ เห็นบ่คะ ก่อนหน้านี้ก็ประสบอุบัติเหตุเนาะ รถมอไซค์ชนกัน เข้าขับรถตัดหน้า ตอนนี้กระดูกแตก มันร้าว ยังเดิน ไม่ได้ปกติ แต่ก็อยากทำ อย่างจะเฮ็ดบ่ได้ฝืนสังขารบ่ได้ ก็เลยมาเป็นเพื่อน อ่า พ่อบ้าน ก็คิดฮอดคิดถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ แทบสิบ่ได้เฮ็ดลงคลิปอะไรเลย กลับมาก็นอน นี่ก็อ้าวสอเคยญ้อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สอนาโนชาแนล คนเดียวกันนี่เด้ผู้ใด บ่เห็นเพิ่นเห็นหน้าค่าตาเพิ่น <laughs> เพิ่นมาเกี่ยวหญ้าให้งัวเพิ่นขายปลาหมึกย่างพร้อมเอาซอ ไปอุดผู้ใดอยู่แถวนี้ก็ แถวตลาดอิ่มเจริญพรสว่างแวะทักทายอุดหนุนกันได้เด้อค่ะเด้อส่วนคลิปคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ